ตัวช่วยสำหรับกู้หุ่นพังนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ คลินิกคุณหมอลูกหนู ก็ตรงนี้นะคะพี่เข้ามานะคะก็คือดูดในส่วนสะโพกนะคะ ปีกสะโพกของเรานะคะ คิดนานไหมไม่นานค่ะ อันนี้บอกตรงๆดูรีวิวไม่รู้เรื่องค่ะ ก็เอาเป็นว่าเอาตรงนี้เราวะ ตัดสินใจเลย พอมาเจอคุณหมอเนี่ยแอบกลัวนิดนึงว่ามันจะเจ็บกลัวตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ แค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แต่ว่าช่วงระยะเวลาการดูดคุณหมอมือเบามากนะคะ มือเบามาก ถ้าตรงนี้เข้ามาก็แนะนำคลินิกของคุณหมอลูกหนูนะคะ การันตีค่ะ พนักงานน่ารักค่ะ น้องๆทีมงานดีหมด คุณหมอมือเบาค่ะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ